เอาตัวเอง
ฮะ
มัน
มุกดาให้มุกดากินไปเถอะ
มือไปโดนแล้วอ่ะ มันตัดอ่ะ
มาถ่ายต่อ
อ่ะ
มาดูครับมาดูมาดูเฮ้ยเพื่อนอย่าเพิ่งแย่งกินดิ เฮ้ยตัวสีแดงวะ ดูครับแม่แม่ซีดูครับ ผมจะ ถ่ายให้ดูนะ ใครมาแย่งหญ้ากินเนี่ยมุกดาเหรอ ทำไมมันมัวมัว เฮ้ยเพิ่งออกดิ อันนี้อันนี้กี่กี่ปีเนี่ยเออมันชนเราด้วย หนู หนูขอดูหน่อยหนู ทำไมหนูตัวเล็กจังเลยลูก ว่าข้อข้อข้อควายผมนะสังเกตนะไม่มี เห็บเหาครับที่กี้มันอยู่ตรงนี้เต็มเลยนะมันเป็นเห็บเป็นไข่เป็นเห็บเป็นเหาโอ้ดูกินนมครับ น่าสงสารจังเลย ลูกใครอ่ะ อันนี้เป็นลูกแรกของของของชีนะ เป็นตัวเมียด้วยยินดีต้อนรับตัวเมีย เข้าสู่ วงการควาย ส่วนอันนี้ก็ โอ้มีตัวนี้ไม่รู้มุกดาเปล่า ตัวไหนมุกดา
นี่ตัวขาว
ฮะ ตัวไหนมุกดา
ลูกดาวตัวขาว
อันนี้ตัวตัวเมียไอตัวผู้ที่ ที่เกิดใหม่อันนี้มุกดาเหรอลูก มุกดาปีหนึ่งยัง กระจิ๋วยังไงลูก อันนี้บัวแก้วนะครับสูงยาวกว่าเพื่อนเลย
ดาน่าจะปีนึง
โอ้
เพราะว่าเกิดตอนช่วงแบบก่อนคุณเอ้ยไม่มุกดาหลังคุณบวชไม่ใช่เหรอ กำลังจะปีหนึ่ง
เออมุกดากำลังจะปีหนึ่ง อันนี้อะไรชื่ออะไรอ่ะอันนี้ไม่มีชื่อตัวผู้ อันนี้อันนี้ตัวผู้หรือเปล่า เป็นตัวเมีย สวนเขาหมดแล้วนะครับ สวนเขาก็คือ หมายความว่าอะไรนะโซ ขออภัยในเสียงลมนะครับหาไมค์ไม่เจอ เดี๋ยวดู กระจิ้วเดี๋ยวดูขนปูอันนี้ลูกเรดาร์หรือเปล่า
ไม่กิน
ไม่เคยกินไง ไหนหนู ไอ้หนู หนูเป็นลูกใครหรอ แต่ก็ผสมไปทั้งหมด สามตัวนะครับมี เพชรสุรินด้วย เพชรสุรินกับ ไม่ใช่สุรินทร์มีผสมเรดาร์ นะครับแล้วก็ผสมไอ้พายุแล้วก็สิงหา ขึ้นเล่นๆนะไม่รู้ว่าท้องหรือเปล่า ขึ้นเล่นๆนะตอนนั้น อืมแต่จิ้วน่ารัก กินนมอยู่ ตะมูติมีอยู่ อร่อยไหม นมอร่อยไหมลูก ลงหนูเป็นลูกใครเหรอ ทำไมหนูตัวกระจิ้วมากเลย หนูเป็นลูกใครเหรอ อืมแมลงวันเยอะแท้ปะ หนูเป็นลูกใครเหรอ เออไว้โดดนมนมมีไหมนั่นน่ะ นมมีไหมนั่นน่ะ กระจิ๋วมากเลยนะครับ ตัวกระจิ๋วเดียว ตัวกระจิ๋วเดียว อันนี้อันนี้กี่ปีแล้วเนี่ย ปีกว่านะเฮ้ย ปีกว่าไหมใช่ไหม อันนี้ปี ปีกี่เดือน เอ้ยหนู โอ้แม่เขาเนี่ย นมกำลังไหลนะครับ น่ารักมากมาย น่ารักจังเลย ค่อยเสียค่อยเสีย ค่อยเสีย หูจักว่านี่ ตัวเล็กมากเลยนะครับตัวไม่โตเลย เล็กกระจิ้วเดียว ไม่คิดว่าเขาจะท้องนะ อืมอันนี้ปีนี้เพิ่งได้ตัวเมียนะครับ ปีได้ตัวผู้มาสี่ตัวแล้ว ฮะ ลูกหมาหรือเปล่าผมว่างั้น ฮาโซ่คนว่าลูกหมา
น่ารักดีอ่ะ
น่ารักไหม แม่เขากินใหญ่แล้วไป ไปถือไปไปปลด
เราจะไปเอาออกเอง
ของมันจะเอาเอง อ๋อไอ้นี่ ไอ้บัวทองนี่หว่าไอ้ตัวผู้น่ะ เห็นไอ้เพชรไอ้เพชรตัวใหญ่ไหม
ใหญ่ เพชรกินหญ้าใหญ่เลยไอ้บัวด้วย
เพชรเจอสาวไง อืม กินหญ้าใหญ่เลยครับ ถามว่าเลี้ยงควายดีไหมก็ดีนะฮะ เลี้ยงที่มันออกลูกออกหลานมาเรื่อยๆนะครับ ออกลูกออกหลานไปก็มีไปเรื่อยๆนะ แบบไม่รู้ตัวปีหนึ่งผ่านไปก็ไวนะเดี๋ยวก็คลอดเดี๋ยวก็นี่ละ
ตัวจิ๋วไอ้ลูกควายมันตัวแค่นี้จริงเหรอ
ตัวเท่าไวร้ายเลยนะ
หน้าเหมือนเสือเลยลูก
<laughs> หน้าเหมือนเสือเลยเหรอ จริงเหรอ
ลูกควายมันตัวแค่นี้เองเหรอ
อ๋อเหยียบขาหนูชื่ออะไรดีลูก
ฮะเสือลูกควายมันตัวแค่นี้เองเหรอ สมัยแต่ก่อนเหมือนตัวใหญ่กว่านั้นนะ
เฮ้ยทำไมมันตัวเล็กมันเล็กมากนะ นี่มันออกมาเล็กมากเลยนะที่จริงมันต้องสูงกว่านี้นะ
ใช่ไหม
มันต้องประมาณตัวนู้นอ่ะ
เออ
มันจิ๋วอย่างเลยวะ เฮ้ยเป็นควายแคะหรือเปล่า อืม
เนี่ยอีหนู
มามามาหาโซ่มา หาโซ่มาแล้วหนู อืม อืม อุ้ยมาหาเพื่อนเหรอ เรียกแม่สิลูกนี่เยอะ อุ้ย ตาแต้มแก้มจ้ำอุ้ยสามป้องวะดิ
บัวจิ๋ว
บัวจิ๋วบัวจูเนียร์เหรอ
บัวจิ๋ว
บัวจิ๋วเหรอลูก ฮะอุ้ยสามอ่องแล้วนี่ อัตลักษณ์ครบเลย
ไปเล่นกับไอ้ไม้ไม่จิ๋ว ฮะ
อืม
บัวจิ๋ว
มีแรงไหมนี่
เอ๊ะ
ตาแต้ม
ทำไมนางตลกแท้เล่นกับไอ้ไม้ไม่จิ๋ว แม่ก็ก็ไม่ห่วงเนาะ
ไม่หวงไม่เขา แม่เขาซื้อมาตั้งแต่เด็กๆนะครับ ซื้อมา
ตัวเองมันแปลกๆไหม
ได้แปลกคืออะไร
เหมือนมันยังไม่สมบูรณ์หรือเปล่าแต่มันออกเร็วหรือเปล่า
สมบูรณ์แล้วนั่นแหละ กลัวโดนแม่เหยียบตรงนี้
ขามันดูใหญ่ๆดีนะจริง
อืม
ขามันดูใหญ่
อืมมันมันก็โต เลี้ยง ดูบัวแดงดูมุกดาเลย ไม่ใช่มันน่าจะเปลี่ยนเขาเหรอไม่ใช่เขามันตึงวะ เป็นครับสัมภาษณ์นะครับได้ลูกควายตัวใหม่ครับ
ๆน่ารักดี
น่ารักดีใช่ไหมฮะ ปีนี้น่าจะได้เห็นลูกควายอีกหลายตัวอยู่นะ
จิ๋ว จิ๋วนี่เหรอ
เพราะว่า เพชร
จิ๋วจิ๋ว
เพชรสุรินทร์เราทำการ เซิงไว้หลายตัวแล้ว ควายเพศเมียที่ท้องก็หลาย หลายตัวอยู่ทำหลายตัวอยู่อันนี้ก่อนคลอดก็ฉีดยาถ่ายพยาธิไปแล้วนะ <laughs> ก่อนคลอดก็ฉีดยาถ่ายพยาธิไปแล้ว เดี๋ยวพาไปดู ดูเพชรเพชรเนี่ย
แม่มันมีน้ำนมให้ลูกกินไหมนี่
ดูได้ป่ะ แม่มันนะ
อืม
ว่าสั้นแหละ กินนมอยู่
มันมีน้ำนมไหมอ่ะ
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ มีไหม
ไม่รู้อ่ะ
มีไหมเต้าใหญ่ไหม
ไม่
เป็นแม่แบบงงๆใช่ไหม เป็นแม่คุณแบบงงๆไก่เนี่ยโซ่ส้นเด้ ชื่อบัวจิ๋วตัวเล็กมากนะครับเล็กแบบเล็กมากเลยอะ
เหมือนนั่งดูดอยู่หัวนมเดียวแล้วนมมันไม่ออกอ่ะตัวเอง
โอ้โดนลูกโดนลูก
ไอจิ๋วมานี่นะ
จิ๋วมากเลย
จิ๋ว
จิ๋ว จิ๋ว
บัวจิ๋ว
บัวจิ๋ว โอ้พวกนี้พวกนั้นไปเล่นน้ำแล้วพวกนู้นอะ จิ๋ว บัวจิ๋วบัวจิ๋ว อืม โอ้ลมบรรยากาศแรงมากเลย
เจงลองเจงจับดูดิมันมีน้ำนมไหม
จับดูอ่ะ ลมแรงมากเลย แต่ก็พันธุ์ดีอยู่นะ พอข้อเขาตัวโต ลำบึก อันนี้อะไรลงพุงเหรอฮะ พยาธิเยอะเหรอเพลงอ่ะ อืม อืมอืม มันน่ารัก มีแต่บักหำบักนี่ก็หำ บักนี่ก็หำ โซ่อันนี้ลูกกันเรด้าหรือเปล่าวะ นี่ปกติควายออกมามันจะตัวเท่านี้นะ <laughs> ดูดิ ดูนี่ดิเฮ้ย มันเหมือนมันเล็กมากเลยมันเล็กแบบเล็กเล็กมากเลยนะ
เออเนี่ยมันต้องแบบเล็กกว่านี้นิด
เออมันเล็กกว่านี้นิดนึงนะความเป็นจริง
นู่นเท่านู้นไปอ่ะหนูหนูเท่านู้น
ไหนเท่าไหน
หรือว่าขนาด
อันนี้ลูกน่าจะเป็นลูกเรดาร์เนี่ย ใช่ไหม อ๋อใช่แล้วลูกเรดาร์ อันนั้นเขาแซวกันแหละ โอเคนะครับฝากกด subscribe กดติดตามแล้วก็แชร์เดี๋ยววันหลังจะพามาดู เรื่อยๆนะครับผม สวัสดีครับ